อ่าไปนะ คุณแม็กผอมลงนะครับ
ครับผม
เออมันดูแบบสรีระดูแบบเปลี่ยนเปลี่ยนไปอะไร
ไปทำอะไรมา อืม
ที่จริงๆต้องต้องถอดเสื้อเล่นซีรีส์เนี่ยแหละครับก็เลยต้องดูแลตัวเองใช่ใช่
อย่างเงี้ย อ๋อเหรอมันลงไปเยอะไหมคะ
ลองลองลองอุ้มดูไหม
แป๊บหนึ่งเสีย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 งระระวังเนื้อเยื่อติดจ้ะ
ครับผม
เอาเออเออ
ลงไปกี่โลแม็ก
น่า
เออใช่
ลงไปกี่โล
จะห้าโลได้ครับสี่ห้าโลได้อยู่ครับแต่นี่ก็ขึ้นมาบ้างแล้วนะนี่ก็ขึ้นมา
อืม อืม
เออแต่ว่ารูปล่าสุดที่เราลงที่คนไม่รู้สึกว่าเราจะรีไอ้นะรีวิวที่พักแต่เป็นเหมือนรีวิวตัวเรา
บ้างแล้วครับ
โฟกัสผิด
มากกว่า
อ๋อครับ
จุดไปนิดนึง
เออ
อ๋อเหรอครับ
ใช่
ไม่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 รู้เรื่องเลยนะครับเนี่ย
อุ้ย
ใช่ครับ
แสดงว่าพี่ก็ นั่นเด็กกูตัดเหรอวะ จริงๆเป็นไงบ้างพอมาเหมือนเราเป็น
ไม่คือคือจริงจริงจริงๆแล้วก็คือก็ไปรีวิวที่พักให้เพื่อนครับที่กระบี่เป็นของเพื่อนแล้วก็มันจะเป็น
เออ
wellness ครับก็เลยต้องต้องถอดเสื้อเพราะมันต้องใส่เป็นแค่เป็น swimming pool เนาะ swimming suit ว่ายน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นพวกออนเซ็นอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม อืม อืมอืม
ก็เหมาะสมตามสถานที่แล้วกัน
ไม่งั้นพี่ถามรูปที่มันต้องนั่งหลายคนก็เลยโฟกัสว่า
ครับ ครับ
มันหน้าชัดหลังเบลอร์หรือว่ามัน
หลายหลายคนนี่คือใช่ใช่
หน้าเบอร์เลย หลายคน
มันมีไหมหลาย
ใช่คน
เลย
คนหลายคนจริงๆ
หลายคน
โอเค
ไอ้รูปนั้นก่อนรูปนั่งอยู่ในน้ำก่อน
อ๋อครับ
เออมันรู้สึกมันตกใจมากหลายคนรู้สึกว่าใส่ไม่ใส่
อ๋อใส่ใส่พี่ใส่ใส่ทุกลูกครับ
เออ
อ๋อ
ใส่กางเกงสี
เออ
พอดีแบบมันมองไม่ไม่ค่อยชัดภาพมันอาจจะเบลอเบลอ
สีดำว่ายน้ำ อ๋อครับจริงๆจริงๆไม่ดำครับข้างล่างไม่ดำใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ไม่ถึงกางเกง
เออกางเกง
หมายถึงกางเกงมันจะเป็นสีคล้ำๆหน่อยแต่ไม่ไม่ดำใช่ใช่ครับผมครับ
อย่าหยุดหายใจสิเต้ เออ
แต่คือตอนแรกเราตั้งใจจะแบบว่ารีวิว
ใช
ที่พักให้เพื่อ่นแต่กลับกลายเป็นรีวิวตัวเองไปเลย
ใช่ครับ
เออ
ใช่ครับขอบคุณมากครับที่ที่ที่โฟกัสตรงนั้นครับขอบคุณมาก
เออ เพราะจริงๆหลายคนก็อ่ะอย่างรูปนั้นเสร็จไปแล้วรูปยืนหลายคนบอกว่าเราลีนไปเยอะมาก
ครับ อ๋อครับ
เออ
ก็ก็คือจริงๆแล้วเราก็ดูแลสุขภาพเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งจริงๆแล้วที่ผมพูดแล้วนะผมป่วยผมก็เคยให้สัมภาษณ์มาก่อนหน้านี้ว่าเออผมป่วยแล้วก็ได้รับการผ่าตัดครับแล้วหลังจากนั้นก็คือทานอาหารอะไรก็ต้องระวังมากขึ้นครับผมใช่ใช่มันก็เลย
อืม อืม
อืม
น้ำหนักอาจจะลดไปเร็วแล้วก็บวกที่เราออกกำลังกายด้วยแล้วก็ดูแลเรื่องอาหารอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้แบบโอ้มันอาจจะดูลีนขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม จากตัวใหญ่มาต้องลีนตัวเล็กมันมันตกใจมันสำหรับเราเพราะเราก็อุตส่าห์บิวตรงนั้นมา
มันยากไหม
ครับก็จริงๆแล้วไม่ไม่ได้สังเกตพอพวกพี่มาทักก็เลยบอกว่าเอ้ยตัวเล็กลงเหรอครับอะไรเงี้ย
เพราะมันมันลีนไปแบบอย่างนี้ไปเลยไง
ใช่ใช่ใช่ครับดูลีนลีนขึ้นไปเลย
แล้วณวันนี้คือมันต้องเขาเนี้ยรักษาให้มันเป็นยังไงบ้าง
คุมยังไงบ้าง
คือจริงๆก็แค่ดูอาหารนะครับว่าไม่เอาของทอดไม่กินมันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ดูแคลดูอะไรอย่างเงี้ยปกติครับใช่
อืมอืมมัน
อย่างอย่างตอนนั้นที่ป่วยแล้ว
อะ
อันนี้มันดูมันดูมันดูน่ากลัวไหมมันดู
ไม่ไม่ไม่
ไม่
ไม่
มันดูโอเคมันดู
ว่ามันดู
หน้าเป็นยุง
ลีน
อาการป่วยมันส่งผลกับเอ่องานหรืออะไรบ้างไหมฮะอาการป่วย
ครับ จริงๆแล้วผมว่ามันทำให้ผมดูแลตัวเองมากขึ้นมากกว่าด้วยซ้ำอะครับแล้วก็เราก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติเนาะเมื่อก่อนอาจจะมีแบบว่าเฮ้ยแบบถ่าย
อืม
สุด
เสร็จแล้วเราก็อาจจะมีแบบไปปาร์ตี้ไปเจอเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็คือแบบไม่มีเลยครับ
แต่กองมาดู
ๆอ่ะแล้วอย่างเงี้ยตอนคืออาการป่วย
ใช่ใช่
เลยนะ
ตอนนี้อาการป่วยเป็นยังไงบ้างมันมันดีขึ้นยังหรือว่ามันหายไปแล้วมันโอเคแล้ว
ครับ ตอนตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเดือนหน้าก็จะได้ไปเช็คแล้วครับว่าตอนนี้มันหายไปหมดหรือยังอะไรเงี้ยครับ
เรายังมีความกังวลมะ
เออใช่
ไม่ไม่หรอกครับตอนนี้รู้สึกว่าแบบเอ้ยผมมีความสุขกับชีวิตมากแล้วก็ไม่ได้กังวลเรื่องว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเลยครับทำใจสบาย
แสดงว่าหลังจากป่วยตอนนั้นมาคือตารางชีวิตไลฟ์สไตล์เราเปลี่ยนไปหมดเลย
เปลี่ยน
ก็เปลี่ยนครับแล้วก็ได้ได้ได้โอกาสจากผู้ใหญ่ทุกๆคนเลยครับแล้วก็ได้มีงานแบบโอ้โหช่วงนี้ก็คือถ่ายละครแบบสามสี่เรื่องแน่นทุกเจ็ดวันอะไรเงี้ยก็เราก็เลยไม่ได้สนใจว่าเฮ้ยเราจะออกนอกลู่นอกทางเนาะเราก็คือตั้งใจทำงานกลับบ้านดูแลเรื่องอาหารคุมอาหารนอนให้เต็มที่อะไรเงี้ยครับ
อืม หมอให้ระวังอะไรอีกไหมเรื่องนอกจากเรื่องของอาหาร
เคยคิดไหม
แอลกอฮอล์ครับแอลกอฮอล์แต่ผมเลิกไปเลยครับ
อ๋อ
อ่ะเคยคิดไหมจากหนุ่มปาร์ตี้กลายมาเป็นหนุ่มรักสุขภาพเลยคิดไหมว่าเราจะมี
ใช่ ใช่ใช่
moment นี้ในชีวิตไหม
เออไม่ไม่เคยคิดเลย
เออเออเออ
<laughs> เพราะเปิดเปิดเปิดร้านด้วยครับเหมือนพี่เต้เลยอะไรเงี้ยเปิดร้านครับ
เออเปิดร้านอ๋อ อ๋อ
ใช่แล้วตอนนี้ก็คือร้านร้านร้านที่เพิ่งเปิดเนี่ยครับก็ได้ขายกิจการไปเลยครับเพราะว่าทำไม่ไหวแล้วใช่อาการใช่
จริงเหรอเพราะเพราะเพราะป่วยนี่เลยขายกิจการร้านไปเลยเหรอ
จริงๆขายหุ้นหุ้นของผมหมดเลยครับเพราะว่าเราไม่ไม่สามารถดูแลเอ่อผู้ใหญ่ที่มาหาเราหรือเนี้ยเราดูแลไม่ได้เลยเพราะเราไม่สามารถไปได้เลยอะพี่
จริงเหรอเป็นเป็นเพราะร้านมันเลยทำให้เราป่วย
ใช่แล้วพี่ชาย
เราเลยต้องขายร้าน
ใช่แล้วพี่ชายที่ทำด้วยกันเนี่ยก็ป่วยหนักเหมือนกันก็ไตวายเหมือนกันครับใช่ก็คือหนักมากๆเหมือนกัน
อุ้ยจริงเหรอ หนักกว่าเราอีกเหรอ
ใช่หนักกว่าผมอีกครับแล้วเราแล้วเราก็เลยแบบปล่อยเลยดีกว่าอะไรเงี้ยครับมาโฟกัส
มันเกิดจากมันเกิดจากอะไรเออ
มันเกิดจากอะไรฮวงจุ้ยหรือเปล่าหรือว่าการตั้งร้าน
ผมก็ไม่แน่ใจนะพี่ผมก็ว่าผมก็มูหนักมากนะ ไปออกรายการรายการที่ผมก็บอกนะผมสักทั้งตัวเลยนะบางทีอ่ะอืม
จริงๆเออจริงๆเต้ถามตัวเองไหมมันเกิดจากอะไรทั้งๆที่เป็นเราคนเดียวเข้าใจแต่ว่าหุ้นส่วนอีกคนเป็นแล้วมัน
ครับ
ก็เป็นด้วย
ก็รู้สึกว่า
ผมว่ามันน่าจะเป็นความเครียดสะสมของบะคือจริงๆแล้วทุกโรคเนี่ยมันสามารถเกิดได้ด้วยความเครียดด้วยจิตใจของเรานะครับแล้วก่อนหน้านี้โควิดมันหนักมากๆจนทำให้พวกผมแบบเหมือนไม่ได้พักกันเลยครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าโอเคเราก็มาโฟกัสที่งานละครเหมือนเดิมแล้วเราก็แล้วเราก็มีความสุขกับชีวิตมากๆอ่ะมันเลยทำให้รู้สึกว่าไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ผมสามารถ handle กับมันได้แล้วอะไรเงี้ยผมรู้สึก
อืม
พอมันแบกไม่ไหวมันขาดทุนไปเยอะไหม
ใช่ ไม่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 ครับขายคือก็
เลย
ขายขายทอดกิจการไปเทคโอเวอร์ไป
ยังใช่ขาย คือตอนนั้น ร้านตอนที่ได้เนี่ยคือร้านมันกำลังมาดีเลยครับ
กำไรมาแล้วกำไรไปแล้ว
ใช่ใช่แล้วเจอเจอโควิดแล้วก็หลังจากโควิดก็ยังดีอยู่ครับแล้วก็แล้วก็พอไปถึงระดับหนึ่งเรารู้สึกว่าแบบ มันยังปล่อยไม่ได้หมายถึงว่าถ้าเราไม่เข้าไปเนี่ยเราก็ยังกังวลกับมันอยู่เราอยากตัดความกังวลนี้ออกไปแล้วทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแล้วเราเอาสุขภาพก่อนถ้าเราสุขภาพดีเนี่ยเราจะหายเท่าไหร่ก็ได้อะไรเงี้ยเราคิดอย่างนี้จริงๆนะแล้วเราก็เลยบอกว่าเอองั้นบอกพี่ชายเลยว่าเออถ้าไม่ไหวก็แค่ขายไปแล้วตอนนี้ร้านมันยังขายได้เพราะว่าตอนนี้คือร้านมันก็ยังมาแบบยังมีกระแสยังมีอะไรอยู่อย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า อืม อ่ะถ้าใน part ของการแพทย์พี่เข้าใจแต่ถ้าในแพทย์
ครับ
part ของการมูเตลูเราคิดไหมว่าทำไมเราสองคนถึงเป็นพร้อมกัน
เออ
พี่จริงๆนะผมว่าผมก็ไปทุกที่ที่ที่เขาเขาไปกันเนาะพี่มงพี่มดเขาไปกันผมก็ไปแต่แบบมันก็ไปตามเขา
ก็คือไปกับเขาตามรอยเขาไป
ใช่จะตามรอยหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาผมก็เอ้ยทำไมมันยังเกิดขึ้นแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่เกี่ยวหรอกครับมันก็อยู่ที่ว่าเออจังหวะของชีวิตคนอ่ะมันมันไม่ไม่เราไม่รู้หรอกนะว่าจะเกิดขึ้นมาพร้อมกันอะไรยังไงตอนไหนอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือทุกวันนี้มันดีที่สุดแล้วเรา positive กับมันอ่ะ
อ่า
พอ positive แล้วแบบทุกอย่างมันดีเลยพี่แล้วมันก็เออผมก็ happy กับมันนะครับ
แล้ววันนั้นเงินณวันนั้นเงินมันได้แต่สุขภาพเราไม่ได้เรา
เออ
จริงพี่มีเงินแต่ไม่มีความสุขเลยเพราะว่า
มีไปเช็คดวงไหม อ่า
เอาแบบมีเงินเท่าไหร่มาจ่ายประกันหมดเลยประกันสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันหนักนะพี่แล้วแบบบางทีแบบ โอ้โหมันหลายเรื่องคือมันมีทั้งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับชีวิตด้วยนะครับแล้วก็มันเอาจริงผมเล่าให้ฟังนะนี่ฮาเลย
อืมอืม อ่ะ
ผมนั่งกินหมูกระทะกับเพื่อนเฉยๆเนี่ย
อ่ะ
มีคนมาชนรถผมอะ
อ้าวเหรอ
มอไซค์ขับมาแล้วก็แบบหลับในชนแล้วก็กระเด็นมาโดนแล้วก็มาอยู่หน้าผมแล้วเลือด
ชนรถตัวเองด้วยแล้วก็มาแล้วมาโดนเราด้วย
ไม่ถึงไม่ถึงคนมองกลาง
ใช่
เต้มองกลางเอ้ยแม็กมอง
โอ้
แล้วแล้ว
กลาง
โห
ผมโทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งเพื่อช่วยเขาเขาบอกว่าแบบดูดู
เออ
กลาง
ดูให้หน่อยว่าเสียชีวิตไหม
อ่ะ
แล้วผมก็แบบ
อืม
ไม่ถึงเรากำลังขีบตะคาบตะเกียบอย่างนี้เหรอ
ใช่กับเพื่อนเกาหลีใช่ครับพาเขาไปกินหมูกระทะ
แล้วก็มา
ใช่แล้วสิ่งที่
ชนรถนางด้วยนะ
ใช่ชนรถผมแล้วก็ลอยมาโดนตักผม
แล้วแล้ว ตักเลยเหรอ
ใช่ประมาณตรงเนี้ยพี่แล้วผมก็แบบเอ้ย
เออ อะไรลอยมา
คนพี่ที่ขับมอไซค์อ่ะ
คนเลยเหรอ
กระเด็น
กระเด็นลอย
คน
กระเด็นไง
มา
หนูไม่ได้ฟัง
กระเด็นมา
พี่นี่นี่เรื่อง
เหรอ
นึกนึก
จริง
ก็คือแสดงว่านั่งกินอยู่ติดกับ
ว่ามีเป็นเศษอะไร
ใช่แต่เขาโอเคเขาเขาไม่เขาไม่มีปัญหาอะไรครับคือตอนนี้คือชีวิตเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ยังครบสามสิบสองแล้วก็ยังใช้ชีวิตได้ปกติ
รถนั่นแหละ
วินาทีนั้นตะเกียบกับหมูกระทะอยู่ข้างหน้าเราเรามีรู้สึกยังไงบ้าง
ตัดสินใจ
ไม่ความรู้สึกอะมันไม่ใช่อะไรผมเป็นห่วงว่าเขาจะเป็นอะไรไหม
ว่ามันอะไร อ่า
อืม
ใช่แล้วสิ่งนี้คือผมก็เรียกหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเขาบอกว่าผมถอดหมวกกันน็อกเขาเพราะเขาสลบไปแล้ว
อ่า
ให้ถอดหมวกกันน็อกแล้วบอกว่าเอ้ยเขาเขาเขาโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบใจผมก็แป้วอะเนาะ
อ่า อ่า
เราก็แบบเอ้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นละกัน มันไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตเราบ้างอะครับพี่ถ้าวันนั้นคือถ้ามันไม่มีรถผมมา
อ่า
อืม
ขั้นที่จอดจอดตรงริมถนนนะครับ
อืม
ถ้าเขามาชนผมอะมันจะเกิดอะไรใช่ไหม
อาจจะพุ่งเข้าร้านเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แล้วหลังจากนั้นผมก็ป่วยอีกอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นผมว่าเป็นจังหวะชีวิตคนละกัน
แสดงว่าการทำร้านคือได้เงินมาแต่ว่าไม่มีความสุขเลยมีแต่เรื่องทุกข์
มันก็ มันก็มีความสุขแต่มันแค่เหนื่อยแล้วตอนนั้นคือจังหวะชีวิตผมอ่ะมันมันมันมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามารุมเร้าด้วยไงครับมันเลยทำให้รู้สึกว่า
อ่า
balance ในชีวิตมันไม่ดีแค่นั้นเอง
มีไปเช็คดวงไหม
แม็กพอเจอเหตุการณ์พีคๆอย่างนี้มีไปเช็คดวงหรือไปเช็คอะไร
ครับ ไปครับพี่ก็
เขาบอกเขาว่าไงบ้าง
หมอหมอไหนหมอ
เออ
ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวรีวิวเลย
ใช่
หลังหลังไมค์แล้วกันครับแต่เอาเป็นว่าผมก็เนี่ยก็ทำพิธีเปลี่ยนดวงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่คือผมส่วนใหญ่ผมจะเป็นแบบพระอาจารย์ครับแล้วก็เป็นคนที่ที่ไม่ได้ไม่ได้เสียค่าครูอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนกับเป็นพระ
เออเออ
ศรัทธา
อาจารย์ใช่เหมือนหลวงเป็นหลวงพ่อหลวงพี่หรืออะไรเงี้ยเขาแบบเห็นว่าชีวิตเรามันไม่โอเคแล้วเขาบอก
เขาทักไหมว่าชะตาชีวิตมัน
เขาทักพี่
มันจะเออจะเมื่อไหร่จะหลุด
ทักว่า
เขาบอกว่า
หรือว่ายังมันต้องแก้ยังไง
เนี่ยเดี๋ยวผ่านไปช่วงเนี้ยก็จะดีแล้วครับ
ไม่เขามีการบอกไหมว่าร้านน่ะไม่ควรจะทำหรือว่าอย่างนี้ไหม
บางบางที่ผมไปหลายที่แล้วกันเนาะเขาบอกว่าบางที่ก็บอกว่าเฮ้ย แบบลองกลับมาอยู่กับตัวเองสักแป๊บหนึ่งไหมเพราะว่าแบบบางทีอาจจะเป็นกรรมเก่าเนาะการการการทำเอ่อร้านอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบกลางคงกลางคืนอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นการสร้างกรรมเพิ่มขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ่า อ่าไม่งั้นก่อนที่จะขายร้านไปเราคิดไหมว่าเราจะดื้อทำไปเรื่อย
โอ้ผมฝืนผมสู้เลยผม
ฝืนไว้ก่อน
ๆอ่า
รู้สึกว่าแบบมันมาดีแล้วนี่แบบเฮ้ยเรา
เงินกำลังมา
แบบ เรื่องเงินกำลังมาแต่เขาบอกว่าถ้าเงินมาแล้วแบบไม่มีชีวิตให้ใช้จะจะเอาเหรออะไรเงี้ย
แสดงว่ากลัวว่าถ้ายื้อไปแล้วกลัวชะตาเราจะขาดใช่ไหม
ไอ้ไอ้นี่คือผมรู้สึกนะว่าแบบสุดท้ายแล้วตัวเรามันก็อยู่ที่ตัวเราอะแต่ผม
เออนั่นแหละ
อ่า
เลือกเองว่าผมไม่เอาดีกว่าผมรู้สึกว่าตอนนั้นมันหนักมากจริงๆครับพี่
อ๋อแสดงว่าถ้าเรายังทำอยู่เราอาจจะ
ใช่
ไม่มีแม็กแล้ว
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ทุกวันนี้ก็คือเลิกดื่มไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เอาแม็กแก้เคล็ดยังไงบ้างนอกจากการเลิกดื่ม ต้องเปลี่ยนชื่อหรือต้อง
เออไอ้ที่เลิกดื่มเนี่ยมันไม่มันไม่ใช่เรื่องดวงพี่มันหมายถึงว่าหมอเขาบอกว่า
สุขภาพเรื่องสุขภาพ
ถ้าไม่ไม่เลิกหกเดือนเนี่ยคือคือผมขิดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า อ่า
มันอาจจะ
กี่ กี่เดือนนะหมายถึงว่าหมอไปหา
ครึ่งปีครับบอกว่าขอต่ำๆแบบครึ่งปีเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้ามันยังดื่มอยู่ก็คือขีด
ก็คือมันอันตรายครับพี่เพราะผมเจอเนื้อร้ายในลำไส้เลยไงครับใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
เออ แล้วตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเดือนหน้าจะไป follow up
ใช ครับ
เออกังวลไหม
เออไม่ครับรู้สึกว่าตอนนี้เราดูแลตัวเองได้ดีมากๆแล้วไม่น่าจะมีอะไรเหลือแล้วครับเราก็ผ่าตัดไปเรียบร้อยแล้วครับ
แสดงว่าไอ้นะวิธีการมุมมองชีวิตคือเปลี่ยนไปเลย
ใช่ เปลี่ยนไปเลยแล้วไอ้จริงๆที่มูเนี่ยเราไม่ได้แบบมูเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้นขนาดนั้นนะเรารู้สึกว่าพอเราได้ไปอยู่ในสายบุญอ่ะเราได้ช่วยเหลือคนเยอะมากๆเลยแล้วแล้วมันจะมีคนที่ด้อยโอกาสเยอะแล้วก็จะมีพระตามต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับที่เราเขายังแบบเอ่อมีการงานกฐินเนาะเพื่อที่จะไปสนับสนุนสร้างโรงเรียนให้เด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ครับเขาก็มียังมีคนที่ต้องการความช่วยเหลือเราอ่ะพอเราไปทำอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าโอเคอย่างแรกอ่ะเราได้ช่วยคนอย่างที่สองคือถ้ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นอ่ะมันก็ถือเป็นโบนัสในชีวิตเรา
ขาดปัจจัย
เรียกว่าปีที่ผ่านมาคือเคราะห์หนักที่สุดในชีวิตของแม็กเลย
ครับพี่ หนักมากพี่โอ้โหจริงๆมันมีเรื่องอีกเยอะเลย
โอ้
โดนจะฉ่ำเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อยู่นิ่งๆดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ใช่
เออ
ถ้าอย่างทำอะไรที่รู้สึกว่ารอดความตายมานอกจากร้านหมูกระทะอะ
เออ
โอ้จริงๆเยอะเลยครับมีมี โอ้โห รถรถคว่ำก็มีนะอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่คือเรา
เฉียดตายกี่รอบเนี่ยคุณ
จริงแล้วคือไม่ได้ดื่มไม่ได้อะไรด้วยนะคืออยู่ดีก็จะมีมันมีอะไรเรื่องแบบเข้ามา
เออ เป็นปีเป็นปีที่ผ่านมาล้วนๆล้วนๆเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ปีปีที่ผ่านมาล้วนๆเนี่ยครับ
เป็นจาก
คือผมไปบวชมาด้วยครับคือหลังจากนั้นใช่บวชเสร็จแล้วก็กลับมา
อ่าใช่บวชเสร็จนะ
ผมยังไม่ทันขึ้นเลยพี่แล้วก็ไอ้ที่กินหมูกระทะเนี่ยครับตอนนั้นก็คือเพิ่งออกมาเลยก็นั่ง
อืม
เพิ่งสึกมาด้วย
เพิ่งสึกมาเลยเขาบอกว่าพระใหม่เนี่ยอย่าเพิ่งออกจากบ้านเนาะเพราะว่าเออ
อ่าเรา เราแกเรา
เราก็แบบเพื่อนเกาหลีมาพอดีแล้วไม่เห็นมีอะไรเราก็ไปกินแค่หน้าบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่แล้วก็โดน
เออ
คิดไหมว่าเรารอดมาได้ไงวะเต้
เออ
ถ้าจะเอ้ยไม่แม็กถ้าจะโดนขนาดเนี้ย
ผมคิด จริงเพื่อนผมยังโทรมาบอกเลยว่าแบบโอ้โห คือรอดมาได้ยังไงทั้งเรื่องทั้งมีทั้งงานใช่ไหมครับมีทั้งเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรเงี้ยมันเข้ามาทีเดียวอะไรเงี้ยแต่เราก็บอกว่าแบบทุกวันนี้มันก็ยังยังอยู่ตรงเนี้ยเรายังอยู่ตรงเนี้ยเออแล้วผมก็ยังมีความสุขอยู่อะแล้วตอนนี้ผมก็เลยแบบไม่ได้คิดถึงเรื่องเรื่องที่มันเกิดขึ้นเลยครับ
อ่ะคิดว่าตอนนี้ดวงเราเปลี่ยนไปยัง
เปลี่ยนแล้วครับพี่โอ้งานเยอะแยะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะครับโมโนมาแล้วใช่ไหมอ๋อโอเคพี่พี่พี่ชอตก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
เขาเป็นอิสระเต็มตัวแล้ว
ใช่ใช่เป็นอิสระเต็มตัวแล้วแล้วก็เอ่องานตอนนี้ก็เรื่อยๆเลยครับแล้วก็ยังมี on อยู่ด้วยครับพี่ใช่เพิ่ง on เลย
อ่ะดูแลคิวตัวเองดูแลงานตัวเองด้วยตัวเอง
ผู้จัดการเลยครับโยนให้ผู้จัดการเลย <laughs> ครับผมก็โยนให้ทางผู้จัดการเพราะว่าตอนนี้คือผมก็ต้องดูแลตัวเองมากๆอย่างเช่นที่ที่ที่บอกไปครับเรื่องสุขภาพเนี้ยก็ต้องยังมีต้อง follow up กับคุณหมอเรื่อยๆอะไรเงี้ย
แต่ตอนนี้มันไม่มีอาการเลยใช่ไหมไอ้ที่เป็น
ไม่ไม่มีครับเนี่ยจะไปวิ่งกับเขาเนี่ยครับใช่ใช่ใช่
อ๋อแล้วพี่คนที่เป็นไตเขาดีขึ้นยัง
ดีดีขึ้นแล้วครับแต่ก็ต้องดูแลตัวเองเหมือนกันครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ ได้เนาะโอเคไหม
ถือว่าตอนนี้ชีวิตขาขึ้นแล้วเนาะ
ขอขาขึ้นแล้วครับขอขึ้นแล้ว
ไม่น่าเชื่อเลย